ตี้มามีตี้มานะระวังนะ
ไหนหัวเรือเหรอ
ลงมาหัวเลย
Engaging the enemy. Enemy down. Enemy eliminated.
ดาวหนึ่ง
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
ยิงเลย
ที่เดิม
เดี๋ยวกลัวกลัวเขาชุบ ครับมีมีเอ้ยมีลงข้างๆพี่ด้วย
Reloading.
โอ้โหยิงจนลูกกระสุนหมดพระเจ้าช่วย
ตุยเลย มาสองตัว
เอาอยู่นี่
พอโหลดนี้เราก็เก็บ
เนมมาเนมเนมอะไรเนี่ยเฮ้ยเอ้ยอยู่มีตัวอยู่มีตัวเก็บอยู่
Engaging the enemy.
ตัวเก็บอยู่
Enemy eliminated. Changing mag. Cover me.
เอาอันนี้ก่อน
แค่ตั้งป้อมใส่
โดนโดน กำลังบินไปหาพี่ดองให้กับ
Dog tags have been scanned successfully. Your teammate will return to the battle when the next revive flight arrives.
อ่า เสียโดนให้บอทแล้ว อยู่นิ่งๆแล้วไม่ยิง
Airdrop has been delivered.
อยู่ในบ้านวิ่งเข้าในบ้าน
ดาวอยู่
บนเขาบนเขายิง
เขา
ข้างบน
ฟรีอยู่สองตัว
บนเขาคนบนเขาคนคน
The safe zone is collapsing.
หมดหมด หมดหมด
Half of the teams are eliminated.
เขามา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 
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
มา
Enemy vehicle is nearly done. Engaging the enemy. Enemy down. Cover me. Yes. Enemy eliminated.
หานี่
โอ้โหเล่นแจ็คจริงๆเนี่ย
อะลงชาร์จเลยถ้ายังไม่หมดนะ
Enemy eliminated. Reloading.
เฮ้ย
หมดตี้จ้า
เป็นแจ็คเหมือนกันโอ้ยตรงผมมาตี้หนึ่งอ่ะพี่
ทำก่อนข้างล่าง
ไม่มีใครยิงกันเลยอะ
อืม ควันควัน
อ๋อคือครับขอบคุณ
Engaging the enemy. Enemy down. Enemy eliminated.
Smoke perspective. Get out of the smoke.
เอาเฮ้ยอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
เนี่ยเดี๋ยวพี่ก๊อฟ ตรงสลิง ย้อนเวลาตรงสลิง
โดดไปแล้วโดดไปแล้ว
ผม ผมตายไปตัวหนึ่งแล้ว
I got shot.
ว้ายโดนสไนด์
Release the smoke perspective.
โหเกาะขึ้นไปหมดเลย
เอส โอ เอ เอส โอ เอ
เฮ้ยแอบแบบ
Engaging the enemy.
Airdrop has been delivered.
อยู่นี่สองตัวนะอยู่นี่สองตัว
Engaging the enemy.
น้องพิงระวัง ลังแยก
ดาวตายหนึ่งครับตายหนึ่ง
Enemy.
หมด
ไหมครับหมดไหม
หมดหมด
ยิงตายเข้าไปตัวหนึ่ง
หมดละหมดละเก็บของเลยเก็บของเลย
หมดหมดแล้วพี่
ไหนครับเนี่ย
ระหว่างรอ กดโชว์ปืนเล่น
รถไฟ
ย้ายจาก YouTube มาเฟซครับโอ้สวัสดีครับสวัสดีครับน้องศิรวิทย์ครับผม นะ ระหว่างรอระหว่างรอ
ตกใจหมด เกิดข้างล่างกำลังยืนนิ่งๆเลย <laughs> ยืนนิ่งๆนึกว่าจะเข้าหัวแตกมาแล้วเมื่อกี้ ออกมาแล้วออก
Enemy vehicle is nearly done for.
โดดชาร์จโดดชาร์จ
Release the smoke for a second. Get out of the smoke.
Engaging the enemy. Enemy down.
อยู่ในอยู่ในควันอยู่ในควัน
แตก
โอ้โหสาหัสแล้ว
Changing mag.
สาหัส แล้ว
Airdrop has been delivered.
หมดหมดหมด
Get the dog tags.
เทียบเลย
มีรถเข้ามามีรถเข้ามาตีหนึ่งตีหนึ่ง
Enemy vehicle.
Here.
ว่าทำไมไม่แตก ไม่แตกตอนที่ผมยิงวะเนี่ย
Enemy down.
ทำอะไรเนี่ย
วิ่งลงข้างล่าง
มีรถวิ่งเข้าไปเวียนมีรถ
เออเขาไปทุบแล้วน่ะ
พี่พี่พี่โดนลัดหรือเปล่าเนี่ย
Enemy vehicle is nearly done for.
อืมหมอบอยู่
จะบอกว่า EM2 ยิงยานพวกนี้มันมันยิงแรง ตายเลย
พี่พี่อยู่หลังเนี่ยอยู่หลังผม
คว่ำไปหน่อยบ้านเรารถอะรถคว่ำไปสิรถคว่ำ
เกือบตุยเลยหนูโดนรถระเบิดพี่อยู่ตรงนี้
ติดไง ติด
เอาพี่เอาพี่
อยู่ตรงนี้ มัน หมอบอยู่ตรงนี้เมื่อกี้โผล่
Changing mag.
หมา
หัว
ให้หมาวิ่งไป ตรงนั้นดาวแล้ว หมาวิ่งไหม
หมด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 